เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทน
สวัสดีครับก๊อตนะครับ นี้พาชมชุดโปรโมชั่นในรถ Toyota REVO สี่ประตู เป็นชุดโปรโมชั่นยอดฮิตเลยนะครับ ผมขายดีมากชุดนี้ติดตั้งกันทุกวันเลย ชุดโปร GJ SQL สี่หมื่นห้าพัน บาท ครับ เสียงแหลมเก้า zero เสียงกลาง แปด นิ้ว จี เจ เห็นเดิมๆแบบนี้ภายในเราแดมเต็มระบบอยู่แล้วนะครับ ทุกคัน คันนี้เพิ่มชุดตู้หลังคา และ power amp อีกหนึ่งตัวตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นปลั๊ก Speakon นะครับ ตู้หลังคา ตู้โมบายวางท้ายรถ นี่ครับ เวลาไม่ใช้ก็ปลดปลั๊กออกแบบนี้ เวลาเราจะใช้งานแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไป แล้วก็หมุนกิ๊บปุ๊บ มันก็จะล็อกแบบนี้ ตู้หลังเบาะนั่งสบายๆ สิบ นิ้วครับ ขยับเบาะนิดเดียว อยากได้ สิบสอง นิ้วก็แจ้งได้นะครับ ทำได้ในราคาเดียวกัน แต่ขยับเบาะมากกว่า สิบ นิ้วอีกนิดนึง พาชมระบบฟิวส์ระบบสายไฟครับ สายเมนเบอร์ศูนย์เข้ากล่องฟิวส์ แยกอุปกรณ์ตรงนี้ สี่ ตัว Power Amp กลางแหลม สอง ขับซับ หนึ่ง และ ดี พี หนึ่ง เพิ่มสายกาวด้วยครับ chainatsound ทางไหลกลับของกระแสไฟฟ้า ไฟถูกนำไปใช้ เส้นนี้ก็วนกลับเข้ามาครับ ให้วนลูปไฟเดินดีขึ้น เครื่องเสียงเราก็จะดังดีขึ้นครับ อันนี้เป็นตู้โมบายวางหลังคานะครับ จะวางท้ายรถวางหลังคาก็ได้หมดครับ เป็น จี เจ ขนาด แปด นิ้ว เสียงแหลม เก้า zero เดี๋ยวลองฟังเพลงดูครับ คันนี้ใช้ ดี เอส พี ด้วยนะครับ แปด Channel Rebec
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิ แค่ปล่อยให้ฉันฮีลใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆ แค่นั้นก็ดีใจ
ใครชอบสไตล์นี้นะครับ งานติดตั้งที่ดูเดิมๆ แต่เสียงดีฟังไพเราะนอกรถได้ ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ก๊อตครับ สวัสดีครับ